เหลืองฟ้าสง่างามงามลิขิต อนุราชประสิทธิ์ สมศักดิ์ศรี พระบรมโอรสาธิบดี พระราชทานนามนี้ด้วยผูกพัน มวกสัญลักษณ์ย่อนามาภิไธย เราภูมิใจใหญ่ยิ่งเป็นมิ่งขวัญ จะภักดีเทิดทูนสถาบัน และยึดมั่น
สวัสดีค่ะ พบกับคุณครูวีณา มดตะน้อย ในวิชาต้านทุจริตศึกษา วันนี้เราจะเรียนรู้เรื่องประโยชน์ส่วนตนกับประโยชน์ส่วนรวมตอนที่ 1 ค่ะ สาธารณสมบัติ สาธารณสมบัติตามภาพที่เห็นมีอะไรบ้าง ไปดูกันค่ะ ภาพที่ 1 วัด ภาพที่ 2 สวนสาธารณะ ภาพที่ 3 โรงพยาบาล ภาพที่ 4 ป้ายรถเมล์หรือป้ายรถประจำทาง ภาพที่ 5 รถเมล์หรือรถประจำทาง สาธารณสมบัติภาพที่เห็นภาพที่ 1 คือรถไฟ ภาพที่ 2 ถนนสาธารณะรวมถึงไฟที่อยู่ตามถนนด้วยนะคะ ภาพที่ 3 ห้องสมุด ภาพที่ 4 แม่น้ำลำคลอง ภาพที่ 5 สนามบินค่ะ ดังนั้นวันนี้เราจะเรียนรู้เรื่องสาธารณสมบัติกันค่ะ ตามภาพที่เห็นนี้คือสถานที่ใดคะ เก่งมากค่ะ สวนสาธารณะ แล้วเราทำกิจกรรมอะไรบ้างในสวนสาธารณะ ช่วยกันคิดนะคะ ไปดูกันค่ะ ออกกำลังกาย พักผ่อน เดินเล่น พบปะเพื่อนๆ ทำกิจกรรมอื่นๆมากมาย สิ่งของที่เป็นส่วนรวมที่อยู่ในสวนสาธารณะมีอะไรบ้าง ถังขยะ จุดบริการน้ำดื่มหรือจุดบริการน้ำล้างมือ ห้องน้ำสาธารณะ โต๊ะเก้าอี้ม้านั่งที่อยู่ในสวนสาธารณะ ถนนต้นไม้ สิ่งของต่างๆที่อยู่ในสวนสาธารณะ แล้วเราจะช่วยกันดูแลสาธารณสมบัติสิ่งของต่างๆเหล่านี้ได้อย่างไร ไม่ยากค่ะ รักษาความสะอาด ไม่ขีดเขียนหรือทำลาย ไม่ทิ้งขยะเกลื่อนกลาด ช่วยประหยัดน้ำ ร่วมเป็นจิตอาสาดูแลสวนสาธารณะให้น่าอยู่ค่ะ ภาพต่อไปสาธารณสมบัติที่เห็นคือสถานที่ใดคะ โรงเรียน เราทำกิจกรรมอะไรบ้างในโรงเรียน ไปดูกันเลยค่ะ เรียน ทำการบ้าน เล่น ทานอาหาร ทำกิจกรรมต่างๆมากมายเพื่อประโยชน์ของตัวนักเรียนค่ะ สิ่งของที่เป็นส่วนรวมในโรงเรียนมีอะไรบ้าง โต๊ะเก้าอี้ อาคารเรียน โรงอาหาร รวมถึงโต๊ะเก้าอี้ที่ไว้ใช้รับประทานอาหารด้วยนะคะ ห้องน้ำ อุปกรณ์ทำความสะอาดหรือครุภัณฑ์ที่ใช้ในโรงเรียน ต้นไม้ดอกไม้ที่อยู่ในโรงเรียน เราจะช่วยกันดูแลสิ่งของเหล่านี้ได้อย่างไร ไม่ยากเลยค่ะ เราต้องช่วยกันรักษาความสะอาดในโรงเรียนของเรา ไม่ขีดเขียนหรือทำลาย เช่น ไม่ขีดเขียนโต๊ะเรียน ไม่ขีดเขียนกำแพงห้องน้ำ เป็นต้นค่ะ ทิ้งขยะให้ถูกที่ ซึ่งเป็นปัญหาที่หลายๆโรงเรียนเจอ คือเมื่อนักเรียนกิน แล้วนักเรียนไม่เก็บหรือทิ้งขยะ ซึ่งเป็นของตนเอง ไม่ควรทำนะคะ ช่วยประหยัดน้ำไฟ เมื่อนักเรียนไม่ใช้น้ำ ใช้ไฟ ให้ช่วยกันปิดเพื่อประหยัดพลังงานนะคะ ร่วมกันดูแลรักษาโรงเรียนของเราให้สะอาดและน่าอยู่ค่ะ ภาพต่อไปเป็นภาพแม่น้ำลำคลอง เราทำกิจกรรมอะไรบ้างที่แม่น้ำและลำคลอง ช่วยกันคิดนะคะ สัญจรทางน้ำคือการใช้เส้นทางของน้ำในการเดินทางค่ะ บางคนใช้น้ำดื่มและน้ำรับประทานจากแม่น้ำลำคลอง บางคนจับสัตว์น้ำจากแม่น้ำลำคลองเพื่อประกอบอาชีพ เป็นท่าเรือโดยสารขนส่งสินค้า บางคนสร้างบ้านเรือนหรือร้านอาหารริมแม่น้ำ และทำกิจกรรมต่างๆมากมายจากแม่น้ำและลำคลองค่ะ สิ่งของที่เป็นส่วนรวมที่อยู่ในแม่น้ำลำคลองมีอะไรบ้าง ช่วยกันคิดนะคะ แน่นอนค่ะ มีน้ำ สัตว์น้ำต่างๆ กรวดหินดินทรายที่อยู่ในแม่น้ำลำคลอง แล้วเราจะช่วยกันดูแลรักษา แม่น้ำลำคลองและสิ่งของต่างๆที่อยู่ในแม่น้ำลำคลองได้อย่างไร ไม่ยากเลยค่ะ ไม่ทิ้งขยะลงแม่น้ำ ไม่ปล่อยน้ำเสียลงแม่น้ำ จับสัตว์น้ำอย่างถูกวิธี เช่นไม่ใช้ไฟฟ้าช็อต ไม่ใช้ตาข่ายที่ตาถี่จนเกินไป เพราะจะทำให้สัตว์น้ำนั้นเสียความสมดุล ทำให้ธรรมชาตินั้นเสียความสมดุลค่ะ เรือโดยสารเจ้าของเรือต้องปฏิบัติตามกฎต่างๆอย่างเคร่งครัด และเราต้องร่วมกันดูแลรักษาแม่น้ำลำคลองให้ใสสะอาด สิ่งที่เรียนไปวันนี้ไม่ว่าจะเป็นสถานที่หรือสิ่งของต่างๆล้วนแล้วแต่เป็นสาธารณสมบัติ ดังนั้น บอกคุณครูได้ไหมคะว่าสาธารณสมบัติมีความหมายว่าอย่างไร ไม่ยากเลยค่ะ สาธารณสมบัติหมายถึงทรัพย์สินของรัฐมีไว้เพื่อประโยชน์ร่วมกันของประชาชน สรุปได้โดยง่ายคือ สาธารณสมบัติหมายถึงทรัพย์สิน สิ่งของที่ใช้เพื่อสาธารณประโยชน์ หรือใช้ร่วมกันค่ะ เช่น สวนสาธารณะ ถนน ไฟฟ้า แม่น้ำลำคลอง รถเมล์ รถไฟฟ้า โต๊ะเรียน เป็นต้นค่ะ ดังนั้นเราต้องช่วยกันดูแลรักษาสาธารณสมบัติของส่วนรวมนะคะ เพราะว่าเราเป็นผู้ใช้ค่ะ และแสดงให้เห็นว่าเราเห็นผลประโยชน์ของส่วนรวมมาก่อนผลประโยชน์ส่วนตน และแสดงให้เห็นว่านักเรียนสามารถแยกแยะระหว่างประโยชน์ส่วนตนกับประโยชน์ส่วนรวมได้ค่ะ ไม่ยากเลยนะคะสำหรับบทเรียนวันนี้ วันนี้ไม่มีการบ้านนะคะ ฝากไว้ทำดีวันละนิดจิตแจ่มใส มาทำความดีกันนะคะ วันนี้จบแล้วค่ะ วิชาต้านทุจริตศึกษากับคุณครูวีณาแล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ